แล้วอันนั้นใส่ไอ้นั่นใส่มามีคน
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าบอกว่าไม่มีปืนกันนะ
เป็นเด็กเล่นนะ
เด็กนี้มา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 เซตนี้ก่อนมาเซตนี้ก่อนอ่ะยืนมามายืนหาปู่ก่อนหาปู่ถ่ายขอขอถ่ายถ่ายถ่ายด้วย
ไม่ใครข้าวก็กินก่อนได้
เดี๋ยวหนูลืมเอาแส้มานะปู่
ใครอยากกินข้าวก็กินก่อนได้
เอาอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสาม
อ่าได้เลย อืม
ไม่มนต์ดำ
อ๋อเหรอ ปู่พี่หนู
สวัสดีครับ
นี่พิธีกรทางร้าน อ่ะโอเคสวัสดีปู่ยัง
สวัสดีแล้วเมื่อวาน
อืมต้องสวัสดีทุกครั้งที่เจอหน้า
อ๋อ
พอแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ
มาถึงได้กี่โมงคะอ๋อเหรอ
โอ้โห
ถ้าถึง
วันนี้เอง
ถ้าถึงก่อนเราอีก
โอ้
สวัสดีสวัสดีครับ
พี่สาว
มานี่
เออพี่วิสุทธ์เอากลับไป
คือรีบกันไป
กลับไปไม่ได้เพราะเป็นนอนอยู่
แจ๊บแจ๊บเอาไว้ห้อง
ไปเลย